ต่อเนื่องนะทุกคนยังไม่เสร็จวันก่อนนะคะ เนื่องด้วยกรรไกรคนละที่ละทางเพิ่งมา อันนี้ถังเตรียมพร้อม เจ้าหน้าที่การตัดแต่งกิ่งจะขึ้นไปดูนี่ก่อนตัดนะคะ ก่อนตัดก็ทุเรียนเราจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เราก็จะดูว่าตัดตัวไหนได้บ้าง อะไรที่มันหายไปค่อยมาดูอีกทีนะคะ
แต่คอยดูตอนเสร็จนะเจ๊
ค่อยดูตอนเสร็จ
ไอ้สองกิ่งนี้ออกนะ
สองกิ่งไหน
มากิ่งล่างต้องออกครับ
เอาออกใช่ไหมเออสองกิ่งล่างต้องเอาออก
ใช่ นี่นี่ต้องตัดออกครับตรงนี้เดี๋ยวตัดให้ดูครับเจ๊
อ่าสองกิ่ง สองกิ่งล่างต้องเอาออกอ่า
นี่เจ๊คือมันทำเนี่ยต้องออกกัน
เอาออกเลยใช่ไหมถ้ากิ่งล่างเลยไม่ได้เหรอ
ใช่ ไม่ได้ต้องออกครับ คือไม่ออกไม่ได้กิ่งมันดูแลยากครับมีให้โล่งที่เหลือเราก็ตัดให้โล่งข้างบน
แล้วข้างบนไม่ให้ยอดมันสูงได้ไหมตัดตัดยอดอีกเนาะ
ได้ครับ ทำได้ครับ
เอาแค่นี้เอาแค่กิ่งสองสามกิ่งมันก็มีลูกแล้ว
ได้ได้คือกิ่งที่ซ้อนต้องออกด้วย
เอาออกไปถ้างั้นตัด
ใช่ครับเดี๋ยวเจ๊
อันนี้ก็
ก็ค่อยดูเวลาตัดเสร็จอีกทีหนึ่ง
อืมค่อยดูอีกทีนะ
ในก่อนจะไปอีกทีโอเค
ไปสะพาย
แต่ไม่ปล่อยให้สูงเลย
นี่เราต้องตัด ข้างบนใช่ไหมเจ๊จะเอายอดข้างบนออกอ่ะ
ใช่นี่ผมทำให้โล่งเลยเจ๊ทำให้โล่งให้หมดเดี๋ยวเจ๊จะเรียนสิ่งที่ไหนผมออกให้
อ่ะตอนนี้ก็เริ่มแต่งกิ่งทุเรียนนะทุกคน วันนี้ทุเรียนเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยติดตาม
ครับ
ก็จะพยายามเอากิ่งเล็กๆออกไปก่อน
ให้เจ๊ดูเวลาตัดเสร็จ
ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายแต่ต้องทำใจเนาะ
ถ้าทำไม่ถ้าไม่กิ่งไม่ลงมันมันจะไม่เดินไม่สวย มันก็ไม่โต
อืมมันก็ไม่โตน้องขาช่วยช่วยเจ๊เอาเอาปูนใส่น้ำให้หน่อยด่ะใส่ถ้วยเล็กๆอะไรก็ได้นะให้พี่พุทธเวลาพี่พุทธเขาตัดแล้วจะได้ทาไปเลยถือกล้องดูไง
เดี๋ยวจะแต่งให้ดู
ไม่ไม่ให้มันเป็นแบบ
เป็นแบบครีมครีม
ครีมมันทำครีมมัน
ไว้ทาไม่ไม่ต้องเหนียวเยอะ
ทุบให้มันก่อนนั้นเลยทุบก่อน
ใช่ใช่
เธอรากทุเรียนฉันมันมีอยู่ไม่กี่ต้นเธออย่าทำมันเฉานะเอออ่านั่นคือตัดทุเรียนนะคะเราก็จะตัดกิ่งนั้นเนาะ
ต้องเหนียวเยอะ คือให้มันต้องให้โล่งครับเจ๊กิ่งเราไม่ต้องเยอะ
ตัดแต่งกิ่งทุเรียนนะคะทุกคนเออ
เจ๊เสียดาย คือต้องให้โล่งไปก่อน
ให้ลูกไปก่อนอ่ะ
ใช่ครับถ้าไม่โล่งทุเรียนจะไม่โต
แล้วยอดข้างบนไม่เอาออกเหรอ
ออกอยู่ครับ
สูงสุดนั่นเหรอ
ได้ได้
มันต้องมีเลื่อยใช่ปะ
ไม่ต้องแต่ถ้ามีได้ก็ดีครับ
ไม่มีสิเฮ้ยเธอขึ้น